สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ วันนี้นุ่นมีรถเข้าใหม่สวยๆสีขาวนะคะ เป็นรถเล็กๆ เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นุ่นมาพร้อมกับรถคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันเก้า จดทะเบียนปี สองพันสิบ นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นรถเก๋งที่นุ่นบอกเลยนะคะ ผ่อนสบายมาก ผ่อนราคาพอๆกับรถมอเตอร์ไซค์เลยนะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบๆตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ว่ารถก่อนปรับสภาพนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาตั้งขายนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ นุ่นบอกเลยว่าโฉมนี้เป็นโฉมยอดฮิตมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ยังได้เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย อยู่นะคะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นแบบรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นแบบตัวช่วยระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้านะคะ ที่เป็นแบรนด์หลักของเขามีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ ในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ ดชดาจอจาน สองสามแปดห้า กรุงเทพมหานครนะคะ ลูกค้าจะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ มีการติดตั้งสเกิร์ตให้ด้วยนะคะ เป็นชุดแต่งอันนี้แถมเพิ่มไปให้เลยนะคะ ต่อมาดูในส่วนของชุดโคมไฟนะคะ สำหรับชุดโคมไฟนะคะ ก็ได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ ชุดโคมไฟหน้าของเขานะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ครบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ นุ่นบอกเลยว่าการออกแบบชุดโคมไฟหน้าของเขานะคะ ค่อนข้างดูที่แบบหวานๆเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ คันนี้นะคะ มีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยนะ อ่านุ่นให้ดูภาพรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ก็สีเดิมๆเลยนะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยนะคะ ต่อมานะ ในส่วนของล้อนะคะ สำหรับคันนี้ได้เป็นล้ออัลลอยสี่รูนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วนะ ตัวนี้ได้ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ อ่ะ นี่นะ นุ่นให้ดูอันนี้นะคะ จะเป็นยางของตัวรถคันนี้นั่นเองนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ สี่สิบหก ปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะ คือจะบอกว่า สภาพยางคือแบบดีมากๆเลยนะคะ คือใช้งานได้อีกยาวไกลเลยนะ คือจะบอกว่ามันแบบมันลึกจริงๆนะคะ ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ ถึงแม้ปียางจะเป็นปี สิบแปด แต่นุ่นให้ดูยางกันใกล้ๆเลยนะว่ายางใหม่จริงๆนะคะ ลูกค้าจ๋า ต่อมาที่ด้านแก้มของตัวรถนะคะ คันนี้นะ ก็จะมีติดในส่วนของตัวอักษรโครเมียมที่ด้านแก้มของตัวรถนะคะ ว่า วี วี ที ไอ นะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นั่นเองนะคะ มาที่กระจกมองข้างกันบ้างนะคะ สำหรับตัวนี้นะ ได้เป็นแบบปรับและพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ควบคุมจากแผงวงจรด้านในตัวรถนั่นเองนะคะ ที่หูกระจกมองข้างของเขาก็มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้ด้วยนะ คันนี้ติดตั้งฟิล์มให้แล้วรอบคันรถพร้อมใช้งานมาพร้อมกับคิ้วกันสาดติดตั้งมาพร้อมเช่นเดียวกันนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยนะ มือเปิดประตูทั้งสี่บานนะคะ ได้สีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ อานุนให้ดูในส่วนภาพรวมด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ ก็อันนี้ของเขาคือแบบติดสเกิร์ตให้รอบคันเลยนะคะ อันนี้ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่ารถที่นุ่นมารีวิววันนี้นะ ยังไม่เคยแบบปรับสภาพ ยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพ ยังไม่ได้นำมาตั้งขายนะ ก็รีบมารีวิวให้กับลูกค้าที่กำลังรอรถตัวนี้อยู่นะคะ ก็สำหรับไฟท้ายตัวนี้ก็เป็นอีกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างนะ ที่นุ่นแบบอยากนำเสนอนะ ถือว่าเป็นแบบรุ่นยอดฮิตเลยนะคะ ก็ไฟท้ายของเขานะคะ ก็เห็นไหม มีไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยครบเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวอักษรโครเมียมที่เป็นรุ่นของเขาก็คือยาริสนั่นเอง และรุ่นย่อยของเขาก็คือตัว E นะคะสำหรับคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะ ให้ถึงสองจุดนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ อันนี้คือเป็นรถห้าประตูนะคะ ที่แบบว่าขนาดคือแบบจะบอกว่าประโยชน์ใช้สอยของเขาคือแบบค่อนข้างครบเลยนะคะ อ่านี่นะ คือสำหรับตัวนี้คือนุ่นจะบอกว่าพื้นที่ใช้สอยของเขาค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะ ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กนั่นเองนะคะ มีถาดยางรองให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวนุ่นเปิดให้ดูในส่วนของด้านล่างสำหรับด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ แล้วก็ถุงเครื่องมือและแม่แรงนะคะ ก็จะเตรียมไว้ให้ครบเลยนะคะ ก่อนปล่อยรถทุกคันอย่างแน่นอน ตัวนี้นะก็จะมีในส่วนของแบบที่ที่กั้นปิดด้านหลังเนาะแบบเวลามีเด็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบนั่งห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะเขาก็จะได้ไม่แบบเอื้อมมือนะคะ มาหยิบของหรือว่าโซนด้านหลังนั่นเองนะคะ นี่นุ่นให้ดูนะคะ ว่ารถอะยังไม่ได้มีการปรับสภาพเลยนะ เรารีบมารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันก่อนเลยนะ โครงสร้างด้านท้ายดีเทลรายละเอียดต่างๆ ทุกอย่างที่มาจากโรงงานนะคะ ก็อยู่ครบนะคะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมเนี่ย ขอบยางพวกนี้คือแบบไม่มีรอยฉีกขาดรถพร้อมใช้งานนะคะ แต่ว่าอันนี้คือนุ่นจะบอกว่าถ้าปรับสภาพเสร็จแล้วนะ จะสวยกว่านี้อีกนะคะ ลูกค้าจ๋า อ่ะเดี๋ยวนุ่นนะคะ พาลูกค้าไปดูในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันนะคะ ก็อันนี้คือจะบอกว่ามาชมพร้อมๆกันเลยนะ มาที่แผงประตูด้านในก่อนนะคะ ก็ของเขาว่าจะเป็นแบบสีดำเนาะตกแต่งด้วยสีเทาแบบนี้เลยนะคะ มือเปิดประตูนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ มาพร้อมกับตัวล็อกกระจกนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก แล้วก็กระจกทั้งสี่บาน อันนี้ปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แต่ว่าจะเป็นออโต้นะคะสำหรับผู้ขับขี่นั่นเองนะคะ มีในส่วนของที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ เก็บของจุกจิกได้นะ คันนี้ของเขานะ เจ้าของคนเก่าเขาติดสครับเพจไว้ที่บันทางขึ้นแล้วนะคะ ก็ตัวนี้คือแบบข้อดีเลยนะ ของเขาเป็นตัวแบบถนอมรถนะคะ ไม่ให้แบบรอยรองเท้ากระแทกมานะคะ ด้านล่างเห็นไหมคะ แผ่นยางรองเท้า อันนี้คือยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะ คือใหม่มากๆจริงๆนะ เจ้าของคนเก่าเขาซื้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาตรงนี้นะคะก็เป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าเนาะด้านซ้ายด้านขวานั่นเองนะ และตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มที่เปิดไฟตัดหมอกนะคะ อ่า นี่นะสำหรับคันนี้มีแอร์แบ็กนะคะจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองอ่ะเดี๋ยวนุ่นให้ดูในส่วนของเลขไมล์ของตัวรถคันนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะรถปี สองพันเก้า จดทะเบียนปี สองพันสิบ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลนะคะ อันนี้เราขายกันตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะ เครื่องเสียงนะคะ ได้เป็นเครื่องเสียง ซี ดี ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ทั้งหมดนะคะ ก็อันนี้เป็นเครื่องเสียงเดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานเลย ในส่วนของ แอร์ แอร์ อนาล็อกนะคะ ปรับความเย็นได้ตามใจชอบเลยนะ ต่อมาในส่วนของเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะครับค่อนข้างง่ายกันเลยทีเดียวนะ เท่านั้นยังไม่พอ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำแล้วนะคะ ก็ข้อดีของเบาะหนังเลยคือการดูแลรักษาทำความสะอาดค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวนุ่นนะคะ ก็พามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อนะคะ ก็นี่นะเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ก็นั่งได้แบบสบายๆเลยนะสามคนน่ะ ก็ถือว่าเป็นรถที่แบบขนาดกระทัดรัดหาที่จอดรถค่อนข้างง่ายด้วยนะคะ แผ่นยางรองเท้าด้านล่างมีให้ครบทุกจุดเลยนะคะ เบาะแถวหน้าสามารถปรับได้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นแบบรถรถที่แบบรถเล็กๆห้าประตูนะคะ ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตนะคะ ที่นุ่นอยากจะนำเสนอให้กับลูกค้าได้ชมกันนะคะ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะนุ่นก็จะพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้นะคะว่ามีโครงสร้างนะคะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ หมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขตัวถังนะคะ ตรงกับสำเนารถตัวอักษรนะคะ แน่นอนเนาะเนี่ยไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ โครงสร้างนะคะเห็นไหมน็อตก็ไม่มีรอยขยับเลยนะ นี่คือแบบนุ่นพยายามถ่ายรีวิวให้กับลูกค้าได้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ว่ารถนะคะทุกคันที่คัดสรรมาขายนะคะ ก็ลูกค้าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะ เราเน้นขายโครงสร้างเดิมนะคะ นี่เห็นไหมคะ พวกนี้คือแบบน็อตฝากระโปรงฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ จะต้องมีตาปั๊มของโตโยต้าอยู่แบบนี้นะคะ ได้ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ อันนี้ทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ รับประกันเลยว่ารถนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีการจมน้ำและไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนนะคะ ค่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันเก้า จดทะเบียนปี สองพันสิบ นั่นเองนะคะ ซึ่งตั้งขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ใครดูจบแล้วรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ